ชาวตำบลหนองระเวียงอำเภอห้วยพิมายก็แห่บุญผะเหวดเข้าเมืองสืบสานประเพณีของไทยครับ นายศิวเสกสินโทรำนายอำเภอพิมายได้ร่วมกับชาวบ้านบ้านหนองบัวคำตำบลหนองระเวียงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา จัดงานแห่บุญผะเหวดเข้าเมืองซึ่งเป็นประเพณีของชาวอีสานในที่สิบสองมีการอัญเชิญพระเวสสันดรนางมัทรีพร้อมด้วยเฒ่าชูชกกันหาและชาลีเข้าเมืองตามประเพณีโบราณ โดยขบวนแห่ผ้าบุญผะเหวดนะครับจะเดินผ่านชุมชนเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสร่วมทำบุญงานบุญเดือนสี่หรือบุญผะเหวดของชาวอีสานซึ่งก็ถือเป็นประเพณีสำคัญ ตามที่สิบสองคลองสิบสี่นะครับ เพื่อสร้างความสามัคคีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชุมชน นอกจากนี้งานภายใน วัดนี้นะฮะก็มีการจัดการฟังเทศน์มหาชาติเพื่อเป็นสิริมงคล บุญพระเวทหรือบุญพระเวทนะฮะก็หมายถึงบุญพระเวสสันดร อีกอย่างหนึ่งนะฮะก็เรียกว่าบุญมหาชาติชาวอีสาน นิยมจัดขึ้นในเดือนสี่เป็นบุญประจำปีในที่สิบสอง โดยบุญพระเวทของชาวอีสานนั้นถือเป็นบุญสำคัญครับชาวบ้านจะจัดให้มีพิธีใหญ่โตอีกทั้งยังมีการสืบสานสืบทอดพระพุทธศาสนาประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงามของชาวอีสานเพื่อให้ฟังเทศเรื่องราวมหาเวสสันดรชาดกให้จบในวันเดียวกันฟังแล้วก็ให้นำไปประพฤติปฏิบัติจะได้รับอานิสงส์มากซึ่งชุมชนแห่งนี้นะครับก็ได้ถือปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานหลายปีแล้วครับ